คุณบุญนำครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป้าบุญนาม
จ้าสวัสดีจ้า
จ้า
เชิญนะครับป้าถามเรื่องใดครับ
เชิญค่ะ
เออ อาถนอม สวัสดีค่ะ
ครับผม
จะถามเรื่องว่าเพื่อนยืมเงินมา10 ปีแล้ว ยังไม่ได้คืนสักบาทเลย
มีสัญญากันไหม
อืม
มีค่ะ มีสัญญามีทะเบียนบ้าน
เป็นเงินเท่าไหร่ เป็นเงินเท่าไหร่ครับ
40,000ค่ะ
40,000 10 ปีนะกู้เงินเนี่ยมันมีอายุความแค่10 ปีเกิน10 ปีแล้วยังอ่ะ
อืม ค่ะ
เกินแล้วค่ะ
โอ้ยุ่งแล้วถ้าเกิน10 ปีอ่ะ
ก็ทวงถามเรื่อยๆเขาก็บอกกำลังรวบรวมกำลังรวบรวม
ก็มีทางเดียวก็ไปเซ็นรับสภาพหนี้มาใหม่ได้ไหมให้เขาไปเซ็นมาใหม่ได้ไหมสัญญา
อืม
ติดต่อไม่ได้เลยอาเขาไม่รับโทรศัพท์ เมื่อวันที่23พี่ไปที่อำเภอ
ไปหา ไปหานะไปหาเลยรู้ว่าอยู่ที่ไหนเพื่อนนี่ไปหาถึงบ้านเลย
ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนไปวนรถหาก็ไม่เจอ
10 ปีแล้วยังไม่ยอมอีกเหรอ
จ้ะ ก็จะให้ที่อำเภอคัดให้เขาก็
ยอม ยอมยอมความ
ไม่คัดให้ว่าคนนี้ยังอยู่กับลูกหรือยังไง จะได้เจอตัวเขา
เออมัน
อืมค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องฟ้องเอางี้เอางี้
อำเภอบอกว่าต้องเอาใบมอบฉันทะมา
เออป้าบุญนำเอาอย่างงี้ครับป้า
จ้ะ
สิ่งแรกเนี่ยป้าก็ต้องไปขอคัดที่อยู่ปัจจุบันและไปฟ้องคดีมโนสาเร่อย่างที่บอกอะนะ
อืม
ถ้าเขาจะสู้อายุความก็หยิบยกมาต่อสู้เอาเรื่องว่าเกิน10 ปี แต่ถ้าเขาไม่มาสู้ก็ศาลตัดสินตามคำฟ้องแหละแม้จะเกิน10
ค่ะ
ปีแล้วยืมแล้วไม่จ่ายก็มีสิทธิ์ฟ้องนะ 2,000
ค่ะ
อาหนอม
บาทขึ้นไป ครับ
อาหนอมค่ะที่อำเภอเขาไม่คัดให้
ป้าไปบันทึก
ไปมาเมื่อวันพฤหัสที่แล้วเนี่ย
ประจำวันไว้ก่อนว่าเนี่ยมันมีเรื่องเอาสัญญาเดิมเนี่ยไปบันทึกประจำวันว่านะให้ตำรวจก็บันทึกเสร็จปั๊บให้รู้ว่าป้าจะต้องไปขอให้คัดที่อยู่เพื่อจะนำไปฟ้องศาลป้าบอกไหมว่าขอคัดไปฟ้องอ่ะ
ยังไม่ทันพูดเลยเขาบอกว่าต้องเอาตัวเขามาหรือว่าใบมอบอำนาจมา
เออนั่นแหละเขา
เด็กที่รอรับอยู่
คือเขาไม่ให้คัดแต่ว่าบอกว่าเราจะคัดเพื่อไปฟ้องศาลเป็นคดีมโนสาเร่เราไม่ใช้ทนายความคือทนายความนี่เขาก็มาขอคัดได้เลย
ค่ะ อืม
แต่ว่ากรณีนี้บอกเราฟ้องเองเป็นคดีมโนสาเร่
ค่ะ
จ้ะ
อย่างน้อยถ้าป้าจะไปบันทึกประจำวันไว้หน่อยก็ได้เพื่อเอาบันทึกประจำวันว่าป้าไปคัดเนี่ย
ให้เขาดู
ใช่คือป้าอยู่ๆมีคนไปขอคัดชื่อคนอื่นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องแน่ใจก่อนว่าไม่ได้เอาไปทำอะไรนะ
อืม ใช่มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ
ใช่มันก็ต้องดูตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
จ้ะ
อืม
แต่ถ้าเป็นทนายความมันชัดเจนเนี่ยเขามีหน้าที่ได้รับมอบอำนาจมานะป้าก็อาจจะไปบันทึกประจำวันขอให้ตำรวจบันทึกนิดนึงว่า
ค่ะ อืม
ทีนี้อีกวันหนึ่ง
ข้าพเจ้ามีความประสงค์จะฟ้อง ลูกหนี้ตามสัญญา
คนนี้ ต้องบอกชื่อนางคนนี้นางคนนี้
ป้าฟังนะ ป้าบุญนำฟังกรุณาฟังเถอะครับอย่าพูดสวนนะ
อืม
ฟังแล้วก็จะได้รู้และไปปฏิบัติได้ถูกไปบอกเขาได้ว่าจะบอกว่าไงไปหาตำรวจนะครับแจ้งความประสงค์กับตำรวจแล้วขอมาบันทึกประจำวันให้ป้าทีป้าจะฟ้องลูกหนี้รายนี้ตามสัญญากู้เงินฉบับนี้นะครับเพื่อจะเป็นหลักฐานไปขอคัดที่อยู่ของลูกหนี้รายนี้เพื่อจะนำไปฟ้องต่อศาลเป็นคดีมโนสาเร่โดยป้าจะเป็นคนฟ้องเองไม่ใช้ทนาย
ค่ะ อืม
แต่ถ้าใช้ทนายป้าก็ จ้างทนายความเลยทนายเขาทำให้
อืม
แล้วก็เรียกค่าเสียหายค่าทนาย
ไม่มีทนายอาสาเหรออาหนอม
ไม่มีครับฟ้องแพ่งป้าไม่มีป้าต้องฟ้องเองนะ
ทนายอาสามีไหม
นะคะ
ไม่ต้องใช้ทนายอาสาเพราะฟ้องเองได้ไงครับ
อืม นะคะคุณ
เอาละครับคุยกับ
คืออยากจะเจอ
ป้า
ป้าตาม
ตัวเขาต้องการคุยกับเขาสักหน่อยว่าจะเอายังไงก็
ก็ทำตามคำแนะนำที่พี่ห
โน
ติดต่อกันไม่ได้
นอมบอกได้
เออ
นะคะ
จ้าจ้า
ป้าติดต่อไม่ได้ผมก็ติดต่อไม่ได้นะป้านะสวัสดีครับ
อืม สวัสดีค่ะ